สวัสดีครับท่านผู้ชม ณ ภาพที่ท่านกำลัง ได้ เห็นอยู่ที่ จอวิดีโอนะ ตอนนี้นะครับ เป็นการ สร้างบ้านดิน สร้างที่อยู่ ที่อาศัยด้วยการใช้วัสดุแบบ ธรรมชาติคือดินนะครับเป็นเป็นเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ อืม แต่ว่านี่เป็นฝีมือของพระคุณเจ้าจึงไม่ควรจะเรียกว่าเป็นบ้าน แต่ใช้คำเรียกว่าเป็นกุฏิ กุฏิที่อยู่ ของพระคุณเจ้า เห็นยาวๆตรงนี้ก็จะเป็นทางจงกรมนะครับยาวๆทอดไปตรงนู้น จากทางจงกรมทำไว้เพื่ออะไรครับ เพื่อพระคุณเจ้าเวลาท่าน อาอยากจะ ไปพฤติปฏิบัติธรรมท่านก็จะได้นั่งสมาธิจะเดินจงกรมด้วยเป็นการผลัดเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ก็แล้วแต่เราจะออกแบบดีไซน์ ความกว้างความเล็กความใหญ่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ หรือว่าคนที่ อยากจะทำอ่ะแล้วแต่จะกำหนดเอาขนาดมันเท่าไหร่นะครับ และนี่ก็คือฝีมือของ พระคุณเจ้านะครับ ที่เห็นเนี่ยพระอาจารย์ชัยรัตน์กิจจทโลครับ นะครับแล้วก็เป็นวิศวกรออกแบบ ดีไซน์ได้แนวความคิดมาแบบว่า ความคิดยิ่งกว่าพอเพียงครับ <laughs> อยู่ยิ่งกว่าพอเพียงอยู่แบบธรรมชาติอาศัยดิน อาศัยดินแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้จะพื้นจะแข็งมากเลยนะครับเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะแข็งมากเลยนะ อิฐแต่ละก้อนประมาณแปดแปดแปดนิ้วอ่ะประมาณแปดนิ้ว ยาวเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
ยาวสิบหก
ยาวสิบหกสิบหกนิ้วเหรอ อ่ายาวสิบหกนิ้ว <coughs> นะครับ แล้วก็ ความหนาสี่ความหนาสี่นิ้ว ยาวสิบหก ครับนี่ก็ก็เป็นการตอนนี้กำลัง ทำอยู่ใช้เวลาตอนนี้ทำก็ เดือนเดือนเสร็จแล้วครับเพราะว่าทำกันสองคนกับหลวงตา ที่อยู่ตรงนู้นนะครับหลวงตานั้นเป็นหลวงตา เอ่อ หลวงตาครับ หลวงตาชื่ออะไรครับ <laughs> นึกชื่อไม่ออก สมองเออเลย หลวงตาอะไรวะเนี่ย นี่ครับนี่นี่คือดิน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  เนี่ยก็จะเอาดินแบบเนี้ยมามามาทำขยำขยำ ใช้แบบวัสดุแบบธรรมชาติมากแต่ดินนี้ต้องมีข้อแม้ว่าเป็นดินเหนียวดินที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดินทรายเป็นดินเหนียวนี่นะฮะจะเป็นดินแบบนี้ เนี่ยก็จะเหนียว <coughs> เย็นมากดูดูดูหมายังยังต้องนอนเลยครับเห็นไหม นะครับ นี่นี่นี่ครับ ก็เมื่อได้ดินมาขยำตรงนี้เสร็จแล้วผสมน้ำเสร็จแล้วก็มีกรรมวิธีมีถังน้ำแค่นี้แหละนะครับ ขยำให้มันเข้ากันพอเสร็จแล้วก็ นำไปทำ วางฐานขึ้นมาก่อนนะครับ วางฐานขึ้นมาก่อน แล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนฉาบ อันนี้คือหน้าตาของอิฐ ไม่ใช่อิฐอ่ะเป็นดินอ่ะที่ที่แบบว่าเป็นเป็นก้อนดินอ่ะเป็นดินแบบเมื่อกี้ที่ที่ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ที่อยู่ตรงนู้น ที่ที่มีการคลุกกับน้ำเสร็จแล้วก็มีการ เอามาปั้นเอาแบบ ก็ บอกเมื่อกี้นี่สี่ยาวสิบหก ไอ้นี่สี่นะครับในสี่ ยาวสิบหกผสมแกลบนะครับเพื่อจะทำให้ มันแข็งตัวแล้วก็ อาศัยการมันแข็งตัวแข็งมากเลยนะครับ เนี่ยคือเอาแบบเนี้ยธรรมชาติ อันนี้งบประมาณสร้างไปแล้วประมาณเจ็ดแปดหมื่นบาท นะครับเจ็ดแปดหมื่นบาท ต่อไปก็คงจะขึ้นหลังคาโครงหลังคาเสร็จแล้วก็มุงแล้วก็เสร็จแล้วนะเป็นการใช้วัสดุที่ประหยัดมาก แล้วก็ไม่เป็นมลภาวะเป็นพิษ นะครับเพราะว่าเอาดินแบบธรรมชาติมาทำ นี่เป็นเสานะครับ อันนี้เรามาดูข้างในอันนี้อยากให้สวยก็เติมสีเอานะครับ ว่าจะเอาสีไหนสีไหนลวดลายเป็นยังไงนะครับอย่างนี้ ขณะนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับเป็นลักษณะ ข้างๆที่เราเห็นอยู่ครับเห็นไหม เป็นเป็นดินหมดเลยทั้งนอกข้างในอ่ะ ครับแล้วแต่เราจะดีไซน์ในช่องระบายอากาศอาจจะมีช่องระบายอากาศ อันนี้พระอาจารย์ที่ท่านทำอยู่เป็นวิศวกรใหญ่ เออนี่ครับ เนี่ยทำเองครับคิดเองทำเองลงมือเองผลิตเองแล้วก็จะอยู่เองครับ <laughs> ถือว่าฝีมือฝีมือสุดยอดมาก นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำ ก็จะอยู่เยื้องติดมา จากตรงนี้ครับเดินมาเมื่อกี้นี้ก็เดินมานิดนึงประมาณสองเก้า เสร็จแล้วเข้าห้องน้ำก็จะวางโถห้อง โถอะไรตรงนี้ไว้ชักโครกไว้ตรงนี้นะครับ ติดฟงติดไฟก็น่าอยู่ครับประหยัด ถือว่าโอเคครับโอเคบรรยากาศก็ เนี่ยมองไปก็จะเห็นท้องท้องนาโอ้ท้องไร่ สบายมากเลยครับเพราะนั้นใครสนใจ อยากจะมาชมดูก็มาที่ วัดวัดอะไรเนี่ย
วัดบ้านหนองโน
วัดปั้นน้องโนครับตำบลเอ่อ
ละทาย
ประทายอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาครับโดยมี หลวงตาหลวงหลวงตาธนพันธ์นะครับนี่หลวงตาธนพันธ์ท่านเป็นผู้ดูแลที่นี่ท่านเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษตอนนี้ ทำแบบ สบายๆนะครับเนี่ย ท่านชอบบ้านดินครับอ่าดินนี้ก็หาหาง่ายครับอยู่ตาม ตรงไหนก็มีดินแต่ว่าดินเนี่ยต้องเป็นแบบมีข้อแม้เป็นดินเหนียวเหนียวหน่อยก็จะดีแล้วขั้นตอนสุดท้ายนี่บางคนจะสงสัยว่ามันจะทนหรือเปล่าเนี่ย ทนนะคือเขาทำมาเรื่อยๆเนี่ยก็ ก็ตอนนี้คือถึงขั้นตอนฉาบโอ้ฉาบนี่จับไม่ได้นะฮะตอนนี้กำลังเปียกอยู่ แต่ฉาบเนี่ยคือเขาจะผสมแป้ง ต้มน้ำผสมแป้งแป้งแป้งที่ เห็นบอกว่าแป้งแป้งที่ทำอาหารนี่แหละเอามาผสมแล้วก็กระดินแข็งตัวมากเนี่ยเคาะได้เลยว่าไม่มีไม่มีหลุดอ่ะไม่มีหลุด นะครับ สนใจติดต่อครับพระอาจารย์ท่าน กำลัง ต้องการอยากจะทำเป็นวิทยาทานใครสนใจก็ ขอเรียนเชิญนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้รับความขอบคุณจากวิดีโอจาก การทำประดิษฐ์บ้าน สร้างบ้านแบบบ้านดิน นะครับก็ขอยุติ นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ